สวัสดีครับ วันนี้ก็จะได้มา แชร์ประสบการณ์ในการใช้โปรแกรม GeoGebra นะครับ โดยวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การซ่อนแสดง วัตถุนะครับ การซ่อนแสดงวัตถุนี้นะครับ ก็จะมีใน 2 ส่วนนะครับ ที่ผมจะนำเสนอวันนี้นะครับ มาดูในส่วนแรกกันก่อนนะครับ ผมจะใช้ checkbox นะครับเนี้ย checkbox นะครับ ดูก่อนนะครับ checkbox เป็นยังไง นะครับ checkbox to show his object นะครับ ตัวนี้นะครับ เอาไว้ซ่อนแสดงนะครับ วัตถุนะครับ โดยจะ เนี้ย เมื่อใช้แล้ว เครื่องมือนี้นะครับโปรแกรมก็จะถามหา ตั้งชื่อแคปชั่นว่ายังไงนะครับ แล้วก็ จะให้ลิงก์กับวัตถุไหนนะครับ ตอนนี้ ผมยังไม่ได้เอาวัตถุลงมานะครับ เดี๋ยวเราไป insert วัตถุลงมาก่อนนะครับ ก็ผมจะใช้เป็นภาพนะครับ เป็น image นะครับ คลิกนะครับ image หนึ่งครั้ง มานะครับ ผมจะ browse ไฟล์นะครับ ผมก็ได้เซฟรูปไปแล้ว นะครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับ browse ไฟล์ก่อน นะครับ choose ไฟล์นะครับ อยู่ที่ desktop นะครับ เป็น ภาพนี้เลยนะครับ ภาพผีเสื้อ สวยๆเลยนะครับ นี่ โอเคนะครับ ผมขอซ่อนก่อนนะครับ ซ่อนจุด B นะครับ ซ่อนจุด A ผมจะซ่อนแสดง ผีเสื้อเนี้ยนะครับ โดยใช้ ตัว checkbox ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ นี่ขึ้นมาแล้วนะครับแคปชั่น ผมก็ ใส่คำว่า ดีเดีย แสดงวัตถุเหรอ ซ่อนแสดงวัตถุซ่อน หรือแสดงวัตถุ แล้วก็เราก็ไปเลือกที่ตรงนี้ครับ ตรงรูปนะครับ image pick one นะครับ ตรงนี้ปุ๊บ เราสามารถเลือกได้มากกว่า1 object นะครับคือ1วัตถุนะครับ เราเลือกเข้าไปเลย นะครับปุ๊บ กดโอเค นี่ตอนนี้มาแล้วนะครับ ในส่วนของค่าที่เขาออกมาค่าเขาจะมี 2 ค่านะครับ เป็นค่า true หรือ false นะครับ จริงหรือเท็จเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมเรียงลำดับให้ดูเป็น object type นะครับเขาจะชื่อว่า BooleanValue นะครับ ตัวนี้ลองคลิกดูนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ ในส่วนของค่านี้มันจะไปอยู่ในส่วนของ setting ตรงไหนนะครับ มาดูนะครับ ของวัตถุนี้นะครับ คลิกขวานะครับ setting นะครับ เขาก็จะไปอยู่ในส่วนของ advanced นะครับ ตรงนี้นะครับ condition to show นะครับ ตรงนี้สำคัญมากนะครับ condition to show ถ้าข้อความอะไรก็ช่างที่มาอยู่ในตรงนี้ อย่างเช่นตัวเนี้ย boolean เนี้ยนะครับ หรือ ที่เป็น checkbox ตัวเนี้ยชื่อว่า checkbox A นะครับ A ถ้า A เป็นจริงนี้นะครับ ตอนนี้ A เป็นจริงนะครับ เขาจะแสดง วัตถุนะครับ ถ้า A เป็นเท็จ A เป็นเท็จยังไง นี่ไงครับ A เป็นเท็จ A เป็นเท็จนี้คือจะซ่อนวัตถุนะครับ ดังนั้นสรุปง่ายก็คือ ถ้า ขออนุญาตเรียกว่าเป็นประพจน์แล้วกัน นะครับ ถ้าประพจน์ใดที่มันอยู่ตรงเนี้ย หรือ ที่เรียกว่า boolean ใดนะครับ ที่อยู่ตรงเนี้ย ถ้ามันเกิดเป็นจริงนะครับ วัตถุนั้นก็จะแสดง นะครับ ถ้าเป็นเท็จวัตถุนั้นก็จะซ่อน นะครับ ไม่แสดง นะครับ อย่างตรงนี้อยู่นะครับ โอเคนะครับ เราได้แล้ว1 concept นะครับ เดี๋ยวผมจะซ่อนไว้ก่อน แล้วผมจะ ทำนะครับ ทำเกี่ยวกับ ตัวหนังสือเนาะ ตัวหนังสือมานะครับ แล้วให้แสดงไล่ไปเรื่อยๆตามบรรทัดนะครับ โอเค นี้บรรทัดที่1นะครับ บรรทัดที่1ผมจะใช้3บรรทัดเนาะ บรรทัดที่2บรรทัดที่3เอาสัก5บรรทัดนะครับ เพื่อเห็นความแตกต่าง โอเค มันจะเป็น text 1 text 2 text 3 text 4 text 5ลงมาอย่างเงี้ยนะครับ จัดเรียงก่อน จะได้เห็นชัดเจนนะครับ นี้นะครับใส่สีด้วย เดี๋ยว น้ำเงิน ม่วง ชมพู แล้วก็แดงนะครับ ทีนี้ผม สร้าง Slider มา1 Slider นะครับ สร้าง Slider มาเลยปุ๊บ Slider นี้นะครับเป็นจำนวนเต็ม นะครับ ตั้งแต่0แล้วกัน0ถึง6นะครับ เพิ่มขึ้นทีละ1โอเค Slider นี้ชื่อ slider n นะครับดูดีๆนะครับเป็นจำนวนเต็ม นะครับ โอเค ตั้งต้นไว้ที่0แล้วกัน ปึ๊บ คลิกขวา Object นะครับแล้วก็ไป Setting นะครับ ไปที่ Advanced นะครับ Condition to Show ตรงนี้นะครับบรรทัดแรกเนี่ยผมจะให้แสดงเมื่อ n มากกว่าหรือเท่ากับ1นะครับ n มากกว่าหรือเท่ากับ1นะครับ n มากกว่า หรือเท่ากับ1โอเค ตอนนี้หายไปแล้วสังเกตไหมครับเพราะว่า n เป็น0บรรทัดที่2 n มากกว่าหรือเท่ากับ2บรรทัดที่3 n มากกว่าหรือเท่ากับ3บรรทัดที่4นะครับคลิกเลยนะครับ n มากกว่าหรือเท่ากับ4จะเห็นว่าเมื่อเราคลิกปุ๊บตัวที่เป็น setting ของ object ก็จะเปลี่ยนเป็นตัวที่เราคลิกนะครับ เนี่ยมันจะหายไปอย่างเงี้ยครับไม่ต้องตกใจนะครับ เท่ากับ4เท่ากับ4เท่ากับ5จริง เท่ากับ5แล้วตัวนี้ครับผม โอเค ทีนี้เราก็มาลองเลื่อน Slider ดูนะครับ ปึ๊บ1 2 3 4 5เห็นไหมครับ ก็เงื่อนไขของเขาเป็นจริงเขาก็จะแสดงให้นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้ก็นำไปใช้ในตัวที่เป็นการแก้สมการนะครับให้เด็กได้เห็น ก็ใช้ได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอฝากไว้นะครับแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ขอขอบคุณครับ